ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมารีวิวป๊อปอายนะคะ พอดีกบมีอ่าเห็นนะคะโปรโมชั่นนะคะ กบก็เลย มันเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ มันห้าเหรียญกว่าๆนะคะ กบก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยวกบจะเอารูปแปะไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะว่าอ่าที่เขาโฆษณาน่ะ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวกบจะแปะเอาไว้ให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะว่าเซตนั้นนะคะ ที่กบแปะเมื่อกี้นะคะ ว่าของจริงเป็นยังไงนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งแก้วนะคะ เป็นน้ำแฟนต้า <laughs> มามาดูข้างข้างในกันค่ะ ว่าข้างในจะเหมือนที่กบแปะให้เพื่อนๆชมหรือเปล่านะ มีอะไรไหม ไม่มี มีแค่กระดาษแล้วก็อันนี้นะคะ นี่นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ สีสดใส กบชอบกล่องของเขานะคะ พูดมากอยู่แล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลยค่ะ ชุบ โอ้ย กบไม่อยาก เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกัน โอเค มีอะไรบ้างนะคะ นี่คือบิสเกต มีบิสเกตหนึ่งชิ้น กบเอาออกมาเลยนะ แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกไก่ ไก่ไม่มีกระดูก กบจะขอเรียกไก่ไม่มีกระดูกนะ หนึ่งชิ้น แล้วก็สองชิ้นนะคะเพื่อนๆ เป็นสองชิ้นนะ แล้วก็ไก่
แม่นบ่
อ๋อ ขอโทษ สามี อันนี้ไก่ไม่ใช่เหรอ
แม่นบ่
น่าจะเป็นไก่นะ ลองมาถ่ายดูดิ ให้ชิมไหมล่ะ ชิมให้เพื่อนๆดูก็ได้ เนี่ย ที่รักน่ะ มีไก่สองชิ้นนะคะเพื่อนๆกลับไป แล้วก็มีกุ้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้งนะ เดี๋ยวกบจะหยิบใส่จาน ก็เดี๋ยวกบจะหยิบใส่จานเร็วๆนะคะ ให้เพื่อนๆชมว่า มันก็ถือว่าได้เยอะนะห้าเหรียญอะคุ้มอะเพื่อนได้เยอะเหมือนกันนะคะห้าเหรียญเห็นไหม ได้มีอันนี้มีไก่สองชิ้นนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากุ้งนะ ยังไม่ชิม อันนี้เป็นบิสเกตนะคะ ส่วนอันนี้เป็น mashed potato เดี๋ยวกบจะเปิดให้เพื่อนชิม นี่ เป็นไงคะ คุ้มนะ แล้วก็น้ำดื่มอีกหนึ่งแก้ว เรากบจะมาชิมให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นกุ้งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาแกะข้างในดูดิ โอ้โห กุ้ง อร่อยอ่ะ แต่มีความเผ็ดนิดนึง อันนี้กุ้งนะเพื่อนๆ กบว่าเขาน่าจะผ่าครึ่งตัวมั้ง เป็นกุ้งเนี่ยเนื้อแบบนี้ นี่เนื้อกุ้ง แล้วรสชาติอร่อยเพื่อนๆ เป็นรสชาติเผ็ด รสชาติเผ็ดนะคะ กินเลยหนึ่งตัว อร่อย แล้วก็ Brisket เป็นแบบนี้ อร่อยเหมือนกันนะคะผมก็ชอบ ส่วนอันนี้ ไก่ไม่มีกระดูก กบชอบเหมือนกัน เดี๋ยวกบจะชิม มาสองชิ้นพอดีเลยแบ่งกับสามีคนละชิ้น อืม กบชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ original ของเขาแหละ ไม่มีรสชาติเท่าไหร่ แต่ก็อร่อย มีความเค็มๆกรอบๆ original แต่ว่าอันนี้ เป็นกุ้งคล้ายๆ ค่อนข้างที่จะมีรสชาติเผ็ดนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ที่ กบไม่รู้ว่าต่างประเทศมีไหมแต่อเมริกาเนี่ย ลองไปทะไปซื้อนะคะ เพื่อนๆมันโปรโมชั่นถูกมากห้าเหรียญเองห้าเหรียญกว่า ห้าเหรียญกว่าเอง แต่สามีกบซื้อ combo มันแตกต่างกันยังไงไม่รู้ห้า ที่โปรโมชั่นมันห้าเก้าเก้าแต่สามีของกบจ่ายหกเหรียญกว่า
ก็ tax เนาะ
ภาษีแหละ
ภาษี
เพื่อนๆมันคุ้มนะ เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คุ้มจริงๆ หกเหรียญก็หกสองสิบสองหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาทได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่อย่างห้าอย่าง มีอ่ามีกุ้งชุบ กุ้งชุบแป้งนะคะกรอบๆแล้วก็ไก่ไม่มีกระดูก brisket อ่า mashed potato แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว หกเหรียญหนึ่งสองสามสี่ห้า ราคาหกเหรียญแต่ห้าอย่างถือว่าคุ้มมาก แล้วก็เยอะด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆ
จังหวัดไหน
จังหวัด
บริษัท
ที่ไหน <laughs> ไม่รู้ จังหวัดไหน ลูเซียนา
เออ
โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ รักษาสุขภาพนะคะบ๊ายบายกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ